เกมกะเกมเมื่อวานนี้บ็อกซี่พิวมาเล่นปัก ปัก offlane เหมือนกัน ต้องรอดูว่าเกมนี้จะพริ้ว เหมือนเมื่อวานไหมหรือว่าโดนดักจับจาก OG
Oh, I'll be signing autographs out front.
That is what you sound like. That is what you sound like. That is what you sound like.
Now for the old razzle dazzle.
That is what you. That is what you sound like.
จะเดินตรงมิดวันก็มีนั่นเรดแบนนะ ลิงก์ไปครับ ฝั่งด้านอินเซเนีย คอยับต่อเซนสักซามิกกี้กระโดดตีไปครับ จับยกเทเลคเนซิสมาตียัดกันต่ออีกทีครับทางด้านโดของซักซ่าตายฮะ เฟิร์สบัตครับเป็นเงินมิกกี้ไป ไล่ตามครับที่นันเซฟสตันยันลงต่อครับทางด้านโดของฝั่งไทยกาเรียบร้อยฮะ โดนไล่ครับผมแล้วโนเทลต่อยครับมิดวันก็ตายเหมือนกันฮะคอยฟ้าไล่สับ ไล่สับอีกทีไม่รอดครับผม double kill นั่นคอยฟ้าแล้วก็เดินมา โอ้ยมิดวันครับแล้วก็คออีกสองที เรียบร้อยมันจัดการฆ่าได้ฮะ ทางด้านนี้ครับสวนมาเปิดเอาพีเวลไว้ครับยืนเคาะรัวๆครับเจอเวนนิ่งลิปไปแล้วโดดถอยออกโคโนสเปียร์ครอบแล้วจัดการฆ่านั้นมิดวันต่อฮะมิกกี้ พอดีมีโคโนก็เลยแวะมา
If you're looking for Radiant's bottom
อิลูซิออฟครับแล้วบาเรไซฟ้าลงใส่มิกกี้โดนจับยกเทเลคเนซิสมิกกี้กระโดดถอยออกมา แบตเทิลชาร์จครับผม ไล่ตามกันต่อไม้ทางฝั่งมิกกี้ครับโดดออกมาอีกฮะทางด้านนี้ดูครับยังไงต่ออัดไปที่ทอมสันทอมสันไม่สนใจครับกัดฟันสู้ไปไหมจะมีเพื่อนดีนายให้เริ่มดีนายไม่ทันนะครับแลกกับคอยฟ้าไปฮะ mid lane แลก mid lane แล้วนี่ไล่ต่อที่บ็อกซี่บ็อกซี่ตายบอกเจอสักซ่าฆ่าไปฮะลิงดาเมจใส่ครับยับยับทางด้านมิดวันเจอทาวเวอร์ยิงหรือเปล่า damage มันลิงที่ใครดีลิงที่ใครดีโนเทลจะส่งความสุขส่งความสุขไปให้เรียบร้อยผมโนเทลตายส่วนนั้นทอมสันนี่มิดวันนี่เกือบเดี้ยงฮะ โอ้โห ส่งความสุขมาให้สกายเลย สกอร์เป็นสี่ต่อหกครับเงินนำอยู่ตอนนี้ก็นิดหน่อยนะทีม OG เป็น score kill ของทางด้าน Liquid นำอยู่สอง kill ฮะ warp ลงมาดันกันต่อฮันทอมสัน Shockwave หนึ่งกันไว้แล้วมี warp ซ้อนมาเป็นบ็อกซี่ Epicenter ตามด้วยดีมคอยล็อกไว้ทีครับใส่เต็มก็มีวิสเตอร์ใส่เซฟตายแล้วก็อันไดอิงอันไดอิงโนเชลตายไปอีกหนึ่งศพครับสกอร์เป็นสี่ต่อแปดฮะมิกกี้ตรงกลางนี้วาบิโลครับส่วนนั่นของมิดวันตายฮะโดนรุมไปอีกแล้วสักซากอปปี้สนามโอ้โหโคโนครอบสามครับ ทางนี้ครับแถมเสาด้วยฮะแถมเสาฮิวเสาไว้ก่อนฮิวเสาไม่ไหวครับโนเชล และซื้อเกิดมาครับทางด้านมิดวันซื้อเกิดมาเดือดเดือดไปเดือดไปเดือดเกิดเจอลิงก์ damage ครับ มิดวันถอยครับผมเบอร์โลไซสันเหยียบเข้าไปบอลแล้วจิ้มยาวต่อโนเชลระเบิดเลยฮะ Shockwave หนึ่งไว้ใส่มิกกี้ครับกระโดดลีเลือดกลับมา รอบนี้มีอันตีดูมดูมอัดเข้าไปนี่นั่นเซฟครับมาเดินไซฟันไว้ก่อนดีมคอยจับล็อกไว้เอาเบรกลิงก์ไว้หนึ่งครับมิดตัวของฝั่ง ท็อปสันครับแล้วก็หนุ่มเซฟตายมิดวันผมจะได้แบ็คหรือเปล่าแบทเทิลทรานเปิดมาเจอมอเตอร์ไซค์ซันขัดครับผมไม่รู้จะตีใครแล้วตอนนี้ซักซ่าก็ตายไปส่วนนั้นท็อปสันผมจัดการคอยฟ้าเก็บสแปมไปก่อนไทกาตายเหมือนกันอีลูซิอลถอยออกมาครับบ็อกซี่ท็อปสันขอหวดเน้นๆหนึ่งที สองทีเรียบร้อย double kill นั่นมิดวันครับ
Their
ตีนั่นชาวเวอร์กลางไปฮะ
Dire's top tower is under attack.
เปิดเซิร์กลุยครับทางด้านมิกกี้ครับ
Radiant's middle tower.
วานเนิดไว้ต่อโกเลมจะยัดลงหรือเปล่าเอ้ ทางด้านของฝั่งท็อปสันครับตีเข้าไป
Dire's top tower.
แล้วตอนนี้ดีมคอยจับล็อกไว้โคโนสเปียร์ข้อสองครับลิงก์ดาเมจกันยัดต่อทางด้านท็อปสันยืนคำนี้โดนดูครับแตกไพ่แล้วแล้วโกเลมยัดอีกทีครับโบโลไซปาดสองมาอีกรอบครับเปิดเอาพีเวลกันไปมิดวันผมพยายามไล่คอไล่ดึงย้ำอยู่ทางด้านคอยคว้าถอยหรือเปล่าอิลูซิออฟไปเพอร์เซนต์บ็อกซี่มิดวันยังไงต่อเควียงขวาดึงไว้ใส่นั่นบ็อกซี่ส่วนนั้นมิดวันตายจนได้ผมโบโลไซเปิดมาย้ำต่อที่อันใดยิงอันใดยิงไม่รอดนะฮะ double kill คู่กันเลยครับถึงด้านโนเชลครับแต่อีสเนียก็สวนกลับมา double kill เหมือนกัน วาร์ปลงมาเสริมครับเข้าโรชานทันไหมครึ่งหลอดแล้วฮะ ด้านของทีม Liquid มาครับผม ปิงไป stun ตัดสอง ยกไป telekinesis ครับแล้วก็ยังไงครับบูคองกมานข้อไปเลยผม ใส่หนักไปไทกาครับตายไปหนึ่งแล้วตอนนี้ซื้อเกิดมา ทางด้านตัวของบ็อกซี่ผมยิงคอไปโนเชียล ปล่อยไฟจะเข้าหรือเปล่ายังไม่เข้าครับ บอลเดนไซฟาดลงครับตียัดต่อฮะ ทีมคอยจับล็อกไว้บอลไซสองและโคโนสี่ครับโอ้ my god โคโนสามนะแล้วโดนดูไปด้วยครับละลายไปมิดวันซักซ่าทอมสันและโกเลมยัดแนวหลังต่อเนื่องครับใส่นั่นโนเทลโนเทลไม่รอดเลยครับถึงกับโกเลมเลยนะส่วนมิกกี้ก็หัวเซฟตายครับทีมไว้ครับ OG เข้าไปเจอแกร็บของทางด้านทีม Liquid หมดเลยฮะ แบ็กสติ๊กกันอยู่ครับ OG ครับ
Under attack.
ขึ้นไปเจอดูมกับทางด้านวอลล็อกหรือเปล่า
Too scared of Radiant's
คอยฟ้าเจอจับโยกไปเทเลกันเซฟผมแล้วโกเลมไปสามครับ เปิด อาร์ พี เวลไว้ก่อนให้ดูมเปิดสกอตเนอร์ดีครับหนีได้ไหม สกีว่ากระชากมาแล้วจะ อาร์ พี ไม่ได้ผมเจอไซเลนจากปากก่อนครับแล้วโคโนครอบอีกแล้วแล้ววูคองสวนมาดาวนี้มาเดไซขึงไว้สองครับทางด้านของคอยคว้าออกไม่ได้แล้วมิกกี้ยืนสู้อยู่กระโดดถอยมาครับอิสราเอลโกเลมต่อยครับผมต่อยต่อยเคลียร์ด้านข้างไปแล้วตอนนี้ก็มีลูซิออฟกวาดเข้ายับต่อยิงใส่ด้านของมิดวันมิดวันตายผมโทวอลลอดไล่ตามต่อที่ของทอมสันเจอดูมเข้าไปแล้วก็โบลไซจัดล็อกยับต่ออีกทีเรียบร้อยฮะ ไม่รอดครับผม ทีมไว้อีกแล้วครับ OG ครับ เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีครับเมื่อกี้ไม่ได้โดนดูนะเจอ Shadow Word ครับแล้วก็ซีเวอร์เซลไป ใช่ไหมมีซีเวอร์เซลไหมมีครับผม ทีมไว้อีกแล้วฮะ OG รวดเร็วทันใจวัยรุ่นนี่ขนาดโดน
Scared of Radiant's top tower.
เปิดก่อน นะฮะทางด้านทีม Liquid ยังโถมกลับเข้ามาได้ฮะ ด้านบนนี้โดนจับตายครับท็อปสันคนเดิม no บี เค บี no party ครับเรียบร้อยฮะ โดน Berserk ตีโดน หนืด
See?
นะฮะ
So excited.
ด้วยตัวของ อาร์ พี World ครับหนืดของ Warlock นี่แหละฮะ แต่ล่างนี้เข้ามาตี tower ครับมิดวันแต่มี warp ลงมาเป็นบ็อกซี่ครับดีมคอยจับล็อกล่อเลยฮะ ยอมเบรกลิงกันไปฮะโทวอลอตอีลูซิออฟจากหน้ามา โบโลไซเปิดไว้ไทม์เดลิชั่นครับแล้วก็เวนนิ่งลิฟครับไซเลนต่อที่โทวอลอตโทวอลอตตายฮะ
ให้กำลังใจครับ จี จีโอ
จับล็อกมาครับซีเนตอีกแล้วแหนี่ใช้คุ้มจริงๆครับอัดใส่แซนสตอมแล้วก็เวสเซลตายฮะ
Their middle tower to fall?
ไม่รอดครับผม ทางด้านตัวของอันไดอิง ขอบคุณคุณนพพลด้วยฮะแปดร้อยเก้าสิบดาวครับขอบคุณครับขอบคุณ ครับทุกคน
Jex thinks Radiant's bottom tower's
ขอบคุณครับสมองยังไม่หลุดครับ ได้เบาะแสมาเป็น courier ที่เพิ่งส่งไปก็ย้อนกลับไปตามลาย courier stun เปิดมา บี เค บี ส่วนสไลด์ออกครับเซิร์ไทกาออกจากวูคองเขามาหรือเปล่า ออกไปได้หมดแต่ด้านหลังนี้ครับปวดตายไปหนึ่งครับทางด้านโนเทลครับ โดนจัดการไปแล้วโกเลมสวนมาระหว่างที่ อาร์ พี แบทเทิลทรานของมิดวันกำลังจะหมดเจอโคโนสเปียร์ข้อแล้วตียับครับผมทางด้านมิดวันแตกไปฮะอิลูซิออผ่านมายับต่อส่วนทางฝั่งตัวของทัพสันตายหมดแล้วก็ทางด้านซักซ่าไม่รอดผมเก้า จี จี ครับในยี่สิบเก้านาทีฮะ จบเกมกันไปครับผมทางด้านทีม OG แพ้ทุกไฟครับในช่วงกลางเกม แพ้มา สี่ห้า ไฟแล้วฮะ Liquid ชนะไป สองศูนย์ ครับ แน่นอนว่าทีม OG ก็เป็นที่สองกรุ๊ปอยู่แล้วนะฮะ ทีม Liquid สองศูนย์ ไม่มีเกมสามฮะอาจจะได้ดูนิกมาเร็วนะฮะ สามสิบแปดต่อสิบสองครับยี่สิบเก้านาทีครับนะฮะฆ่ากันยับยับเลยออกมาเรื่อยๆครับทางด้านทีม OG ออกมาพยายามที่จะไฟท์ผม โอเคแหละต้นเกมทางด้านมังกี้คิงเนี่ยอาจจะเงินเยอะนะฮะ แต่มันก็ไม่สามารถทำให้การเดินแก๊งของด้านทีม OG ดีขึ้นนะเพราะเลนต่างๆล้วนแตกพ่ายนะฮะ แล้ว อย่างหนึ่งคือมังกี้คิงเนี่ยเข้าไปฟาดหนึ่ง step หรือว่ากระโดดเข้ากลางดงครับ ก็เตรียมนะโดนทางด้านปักขึงด้วยดีมคอยหรือว่าจะเป็นทางด้านแซนคิงกับโบโรสไตตัดนะฮะ เล่นเหมือนเดิมครับทีม Liquid เอาปักมาคู่เลนกับแซนคิงและแซนคิงเก็บเงินก่อนเป็น sup สี่นะครับแล้วค่อยให้ปักเก็บเงินตามครับเพราะว่าปักเก็บเงินง่ายเหมือนกันนะฮะ เอาแซนคิงมาทำเกม blink ชิ้นแรกครับรัวๆนี่คือเร็วมากฮะ นาทีที่สิบเอ็ดเมื่อวานได้นาทีที่แปดนาทีที่เก้าด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่าไม่มีคนมากวนเลย ส่วนเฟลเลตบอยเกมนี้ครอบครับได้เต็มดอกทุกส่วนนะฮะ ยืนอยู่ด้วยกันประมาณแบบ สามสี่ ตัวนะฮะทุกครั้งเลยนะครับ เพราะว่าโทวลอดก็ต้องดาหน้าเข้ามาโจมตีนะฮะมังกี้คิงต้องอยู่ในวูคองอันไดอิงก็ต้องมาไคครับผม ทำ damage amplify นะส่วนแมกนานก็ไดรเข้ามาฮะ เจอครับต่อเนื่องรัวๆ จบกันไปฮะ ก็เป็นทางด้านตัวของฝั่งทีม Liquid ครับชนะ สองศูนย์นะ เดี๋ยวแวะดู damage ให้นิดนึงฮะ damage นี่คือแบบปักได้มา สองหมื่นหนึ่งพัน นะโหทำ damage เยอะจัดครับปักมีส่วนเกมเยอะ เฟเลตบอย หมื่นเจ็ดพัน นะวอลล็อกนี่ หมื่นหกพัน เลยทีเดียว